คลิปนี้นะครับอาจจะเป็นคลิปหนึ่งที่ทำให้คุณรู้สึกว่าอ๋อฉันเลิกโดนปิดกั้นการมองเห็นแล้วหลายๆคนเนี่ยมาถามผมว่าทำไมบางคลิปเนี่ยยอดวิวน้อยจังแต่พอไปดูนะครับคลิปมันน่าเบื่อจริงๆหรือว่าคลิปเนี่ยมันโชว์การขายของแบบที่ไม่มีศิลปะตั้งแต่แรกซึ่งไม่แปลกเลยนะครับที่ตัวยอดวิวเนี่ยมันจะน้อยมากๆดังนั้นเรามาเช็คกันดีกว่าว่าตอนนี้ TikTok ปิดกั้นการมองเห็นของคุณหรือว่าคุณปิดกั้นการมองเห็นของตัวเองฮะอันดับแรกตัวจั่วหัวหรือว่าป้ายที่ติดอยู่ตรงคลิปของคุณตรงนี้นะฮะเวลาที่คุณปล่อยคลิปออกไปนะครับมันก็จะวิ่งทำให้คนเห็นส่วนเวลาที่คลิปมันหยุดวิ่งก็จะไปฝังอยู่ในช่อง TikTok ของคุณใช่ไหมซึ่งคุณลองคิดดูถ้านักเล่น TikTok เนี่ยผ่านไปเห็นแล้วก็เห็นจั่วหัวของคุณพูดตรงเป๊ะเลยเผยตรงๆเลยนะครับว่าเป็นคลิปขายของคิดว่าลูกค้าเนี่ยเขาจะกดดูสักกี่คนฉะนั้นนะครับนะเวลาที่เราจะทำจั่วหัวเนี่ยเราต้องทำให้มันมีความดึงดูดน่าสนใจตอนแล้วก็ยังไม่เฉลยตอนแรกเช่นจริงหรอที่สั่งซีฟู้ดกินในกรุงเทพไม่มีทางสดเท่าทะเลตั้งเป็นคำถามแต่ไม่ได้แบบเออขายตรงว่าเอ้ยร้านฉันอะสดเหมือนไปกินที่ทะเลเลยนะก็น่าสนใจมากขึ้นหรือปกปิดทุกรอยกวนใจให้เนียนเรียบระดับ เอช ดี โดยไม่ต้องเติมระหว่างวันด้วยแป้งตัวนี้เห็นไหมฮะแป้งตัวนี้คืออะไรฉันก็ไม่รู้เขาก็อยากจะกดเข้าไปดูว่าเฮ้ยตัวไหนนะครับที่มันทำให้เนียนระดับ เอช ดี ได้อันดับที่สองนะครับนะตรงโจหัวนะก็เป็นส่วนที่จะติดป้ายส่วนถัดไปที่มาพร้อมกันก็คือจังหวะเปิดพูดหรือ intro นั่นเองซึ่งผมก็แนะนำเลยว่าให้ใช้คำที่คล้ายกับตัวโจหัวนั่นแหละอาจจะบิดให้มันแตกต่างมากขึ้นหรือจะใช้ซ้ำกันก็ได้แต่หลักการก็คือว่าพยายามทำให้เกิดข้อสงสัยทำให้เกิดการตั้งคำถามแล้วลูกค้าเนี่ยจะกดมาดูคลิปของคุณแน่นอนไม่ว่ามันจะเพิ่งวิ่งหรือว่ามันฝังอยู่ช่องคุณข้อสามถ้าทำคลิป TikTok สมัยนี้นะครับถ้าเป็นสินค้าที่เข้าใจง่าย เจ็ดถึงสิบ วิที่พอแล้วนะฮะแต่ถ้าเป็นสินค้าที่ต้องอธิบายเยอะต้องโน้มน้าวเยอะอาจจะอยู่ที่ สี่สิบถึงสี่สิบห้า วิพอนะถ้าคุณทำคลิปนานไปแล้วไฮไลท์มันอยู่ด้านหลังแล้วเขาไม่ได้เปิดดูก็เท่ากับว่าคุณทำคลิปฟรีๆให้คนจำนวนนิดเดียวได้ดูฮะข้อสี่ลูกเล่นในคลิปสำคัญมากคุณจะเห็นว่าคนทำคลิป TikTok ขายของเก่งๆเขาจะสาธิตให้ดูเขาจะเทให้ดูเกลี่ยให้ดูป้ายให้ดูเขาจะโปะให้ดูดังนั้นลูกเล่นในคลิปเนี่ยสำคัญมากในการทดสอบให้เห็นประสิทธิภาพหรือให้เห็น product มันจริงๆว่าสินค้าของคุณเนื้อจริงๆหน้าตาเป็นยังไงฮะข้อห้าสุดท้ายวันนี้ผมพูดบ่อยเลยมากนะครับ call to action อย่าลืมให้ลูกค้าทำยังไงต่อให้ลูกค้าไปไหนต่อจะสั่งซื้อจะคอมเมนต์จะตั้งคำถามถ้าคุณลืม call to action เนี่ยเผลอๆทำมาดีสุดท้ายแต่ยอดขายไม่เข้าเพราะลูกค้าไม่รู้ว่าควรจะไปซื้อสินค้าของคุณที่ไหนและนี่คือห้า checklist ในการทำให้ตัวของคอนเทนต์ของคุณเนี่ยบาดใจลูกค้ามากขึ้นแต่ใครอยากจะลงลึกนะครับตอนนี้มีคอร์สการกุศลเรื่องของคอนเทนต์โดยเฉพาะชื่อ Start with Content ตอนนี้เป็นคอร์สที่ราคาดีมากๆๆๆๆๆสอนแต่ basic เลยใครที่ทำไม่เก่งเรียนได้เลยนะใครที่ตันๆทำมาสักพักนึงแล้วแต่คิดไม่ออกก็สามารถมาเรียนได้เพื่อ refresh สมองคุณเช่นกันสมัครได้ที่ ไลน์ Official Account at Drgim dot sales arm ได้เลยครับ